สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนรายการนะฮะวันนี้ผมมีโอกาสได้มาพบกับอาจารย์สุรักษ์นะครับแล้วก็มีประเด็นที่อยากจะมาเรียนถามอาจารย์ โดยเฉพาะเรื่องของการศึกษาของคณะสงฆ์นี่แหละครับที่กำลังเป็นประเด็นที่คุยกันและก็ถกเถียงกันอยู่ในขณะนี้ อาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ หลักพุทธศาสนานะเป็นเด็กผมก็จะท่องนะครับอาจารย์ว่าพุทธศาสนาเราต้องมีปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท ไอ้ปริยัติโดยหลักการก่อนโดยหลักการของพุทธศาสนาเนี่ยหมายความว่ายังไงฮะปริยัติตรงนี้ฮะ
คือต้องให้รู้ รู้ว่าอะไรคือหลักสำคัญในการสอนศาสนา
ครับ
พูดแบบฝรั่งคือต้องเข้าใจ theory ก่อน แล้วถึงจะมา practice ไปปฏิบัติ ปฏิบัติเพื่อให้ถึงซึ่งโมกขธรรมคือปฏิเวท ขั้นตอนสามขั้นตอน
อ๋อครับแล้วเมื่อเรามีมหาวิทยาลัยสงฆ์ขึ้นมาในประเทศไทยเรา นะฮะผมเคยอ่านพระราโชบายของรัชกาลที่ห้าตอนตั้งมหาวิทยาลัยนะท่านท่านเขียนไว้ท่านท่านท่านตรัสไว้อย่างนี้ว่าให้ศึกษาทางธรรมเป็นหลักให้ศึกษาทางโลกเป็นรองนะฮะเพื่อที่จะสื่อสารกับทางโลกได้อันนี้เป็นอันนี้นโยบายนะฮะแล้ว ในความคิดเห็นของอาจารย์นะฮะมหาวิทยาลัยสงฆ์ทุกวันนี้เป็นอย่างนั้นไหมและเขากำลังเป็นอะไรอยู่อยากให้อาจารย์ววิเคราะห์เรื่องนี้ครับ
พูดจะไม่เกรงใจนะครับ รัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านมีความคิดในแง่ลบเกี่ยวกับพระศาสนามากเลยในทีหลังเนี่ยท่านได้น้องชายท่านมา จัดแจงปรับปรุงการพระศาสนาท่านก็เลยหันมาสนใจว่าโอ้การพระศาสนาเนี่ยถ้าเผื่อจับแจงให้พระมีการศึกษาดีเนี่ยมันจะช่วยได้มากเพราะฉะนั้นเมื่อเสวยราชได้ยี่สิบห้าปีก็ตั้งมหามกุฏราชวิทยาลัย เพื่อถวายพระเกียรติแด่พระราชบิดา
ครับ
คิงมงกุฎเจ้าฟ้ามงกุฎ
ครับ
มหามกุฏราชวิทยาลัย แต่ขณะเดียวกันท่านเห็นเลยว่าถ้า ทิ้งมหานิกายไม่ได้ท่านมารู้เอาช้านะครับเพราะว่า ตั้งแต่รัชกาลที่สี่มาเนี่ย พระราชวงศ์อุดหนุนธรรมยุทธ์ทั้งนั้นเลย รัชกาลที่ห้าแต่ต้องอุดหนุนมหานิกาย เพราะฉะนั้นท่านจึงจะให้มีมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเตรียมเลยนะครับ ให้สร้างตึก ที่วัดมหาธาตุจะให้เป็นมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแต่ว่า สวรรคตซะก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นเขามีแต่มหามกุฏ วันดีคืนดีครับหลังสงครามโลกครั้งที่สองแล้วเนี่ยพวกปริญญาลาพรตวัดมหาธาตุทำงานที่กรมศิลปากรไปเจอเอกสารว่า ลายพระราชหัตถ์ต้องการให้มีมหาจุฬา ตอนนั้นเจ้าคุณพิมลธรรมช้อย ท่านก็ตื่นเต้นเลย
ครับ
ให้คุณสอธรรมยศพาไปหาอาจารย์สุกิจนิมานเหมิน แต่ก่อนนี้พระพิมลธรรมนะ รองสมเด็จพระราชา นั่งรถบัสนะครับ
อื
แล้วไปกันจะลุยโคลนก็ไปบ้านคุณสุกิจบอกเนี่ย เพราะคุณสุกิจเป็นรัฐมนตรีคนเดียวที่เข้าใจเรื่องพระศาสนา คุณสุกิจก็บอกกันดีแล้วแต่ท้ามาหาผมถึงบ้านผมจะต้องช่วยแน่ๆแต่ว่ารัฐบาลจะต้องช่วยทั้งมหามกุฏมหามหามหาจุฬาอันนี้ก็เกิดมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเพราะเจ้าคุณพิมลธรรมไปเจอเอกสารอันนี้
ครับ
ก็ก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาในสมัยเจ้าคุณพิมลธรรมชอย เสียดายครับเสียดายท่านอายุสั้นถ้าท่านอยู่ต่อไปท่านจะเป็นคนสำคัญนะครับท่านเป็นคนก่อตั้งมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
อืม ครับ แล้วเมื่อตั้งมหาวิทยาลัยทั้งสองแห่งขึ้นมาเนี่ยฮะ เขาดำเนินการเรียนการสอนตรงกับปริยัติ ตามหลักของพุทธศาสนาที่ว่าที่ผมถามอาจารย์เมื่อสักครู่ไหมครับ
คือมหาวิทยาลัยนี่นะครับ รัชกาลที่ห้าท่านวางแผน รอบคอบมากนะครับ ท่านจะให้เกิดเป็นคำว่า University เลย ใช้คำว่ารัตนโกสินทร์สากลวิทยาลัย อาศัยมหาวิทยาลัยสงฆ์เริ่มสองสองแห่งนะแล้วจะขยาย เอาทางโลกเข้ามาร่วมด้วย โครงการที่ยิ่งใหญ่มาก
ครับ
แต่สวรรคตซะก่อน
ครับ
คือต้องการจะปรับปรุงการศึกษาของเมืองไทยเนี่ย ไม่ให้น้อยหน้าฝรั่ง
ครับ
ฝรั่งเรียนอะไรเราก็เรียนด้วยได้ แล้วท่านก็ปริ่มเปรม ว่าของพุทธศาสนานั้น ไม่ได้บังคับเรื่องความเชื่อ เพราะฝรั่งเริ่มเบื่อศาสนาคริสต์แล้วมันเริ่มเชื่อ ถ้าท่านเชื่อเลยว่าศาสนาพุทธกับวิทยาการสมัยใหม่จะไปด้วยดี
ครับ
ท่านก็วางแผนแต่ว่าสวรรคตซะก่อน
เป็นไปได้ไหมครับอาจารย์ผมผมผมขอเรียนถามอาจารย์อย่างนี้ว่าผมมาสงสัยไอ้มหาวิทยาลัยสงฆ์ในทุกวันเนี่ย เป็นเพราะมหาวิทยาลัยสงฆ์เรากำลังจะคล้ายๆกับเรียนแบบของเอ่อพวกโบสถ์คริสต์สำนักคริสต์ในสมัยก่อนไหมเพราะว่าคนที่รู้เรื่องศาสนาและรู้เรื่องโลกอะฮะอย่างบาทหลวงเมื่อก่อนเนี่ยรู้เรื่องแพทย์ รู้เรื่องดาราศาสตร์แม้ว่าศาสตร์ทางโลกเนี่ยกลับกลายไปอยู่ในในโบสถ์ในเชิร์ชอย่างเงี้ยเป็นเป็นอย่างนั้นไหมฮะ
ของเราก็เหมือนกันนะครับพระของเราเนี่ยไม่ได้รู้เฉพาะพระพุทธวจนะนะพระของเรารู้สารพัดเลย
ครับ
เมื่อสมเด็จกรมพระยาดำรง ทรงพระนิพนธ์ประวัติวัดมหาธาตุนะ ท่านบอกวัดมหาธาตุสอนทุกอย่าง ที่กรมมหาดเล็กหลวงสอน
ครับ
วัดมหาธาตุเนี่ยเรียนกระบี่กระบองเรียนทำว่าวทำวิชาการทุกอย่างเลยครับ อยู่ในวัดทั้งนั้น
อืม ครับ
นี่ทีหลังเนี่ยเราก็มาบอกว่าหาว่าเป็นเดรัจฉานวิชาพยายามจะตัดออกไปตัดออกไปเป็นที่น่าเสียดายครับ
อ๋อ
วัดนั้นเป็นที่ที่จะสอนทุกๆวิชาการ ผมมาบวชเณรสมัยสงครามโลกที่สองนะครับวัดทองนพคุณเป็นวัดเล็กๆนะครับ
ครับ
ขณะวัดทองนพคุณเนี่ยมีสารพัดเลยครับ อาจารย์ผมจะเป็นโหร แล้วมีทั้งหมอผีหมอยากลางบ้านพระท่านเป็น กลึงหนังสือแหล่เทศ วัดเล็กๆก็มีสารพัดเลยครับ
อืม
เพราะว่าวัดเป็นหัวใจของชาวบ้านเลยครับ แล้วมีอะไรติดขัดก็มาที่วัด
อืมวัดเป็นสากลวิทยา
ครับ
โอ้นี่แสดงว่าของเราก็มีอยู่แล้วนะฮะ <laughs> ฝรั่งมันก็มีนะไม่ได้ลอกเลียนกันนะฮะเอาละทีนี้กลับมาถึงประเด็นของที่กำลังถกเถียงกันอาจารย์ครับคือมหาวิทยาลัยสงฆ์ทุกวันเนี่ย ผมเนี่ยได้ไปวิพากษ์วิจารณ์มหาวิทยาลัยสงฆ์ว่าจะทำอย่างไรมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่กลับไปนะฮะคือเรียนรู้พระวจนะก็ดีหรือพุทธธรรมก็ดีเนี่ยให้มันเข้มแข็งและในขณะเดียวกันถ้าจะรู้เรื่องโลกก็รู้ให้ทันโลกจริงๆไม่ใช่หน่อมแนมทั้งโลกคืออ่อนทั้งโลกอ่อนทั้งธรรมนะฮะแล้วก็ผลิตด็อกเตอร์กันเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็วิพากษ์วิจารณ์เขานะครับแล้วก็เขาก็ตอบโต้มานะฮะเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาทำดีแล้วเขายิ่งใหญ่ตอนนี้เขากำลังเนี่ยเมืองไทยเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาอะไรต่างๆเขาก็อ้างไปอย่างนั้นในทัศนะของอาจารย์อาจารย์คิดยังไงฮะเรื่องการศึกษาสงฆ์
คือเป็นที่น่าเสียดายนะครับ ผมบอกแล้วว่าเจ้าคุณพิมลธรรมช้อยเนี่ยท่านเป็นคนเริ่ม
ครับ
นี่ท่านอายุสั้นก็สิ้นไปก่อน นี่พิมลธรรมอีกองค์หนึ่งมาแทนท่านพิมลธรรมอาจ
ครับ ครับ
แต่ท่านองค์นี้เฉลียวฉลาดกล้าหาญ แต่ท่านมามองคนละรูปเลย ท่านบอกมหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยเป็นที่ผลิตคนรุ่นใหม่เพื่อจะได้สึกออกไปรับใช้โยม ท่านมาแต่ก่อนพระส่วนใหญ่นี่ก็สึกทั้งนั้นแหละ พระพระดีก็ไปปฏิบัติธรรมกรรมฐาน พระเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยเพื่อจะเรียนรู้ทางโลกออกไปเป็นลูกเขยโยมนี่ฉันใช้คำนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยสงฆ์ก็เลย สอนเรื่องทางโลกมากไป ไม่มีธรรมปฏิบัติและเป็นที่น่าเสียดายคือว่า ตอนหลังนี่พระท่านมีปมด้อย ท่านรู้สึกมหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยสู้มหาวิทยาลัยทางโลกไม่ได้ และเวลานั้น สมเด็จพระสัมปยาเป็นใหญ่ท่านห้ามไม่ ไม่ให้พระไปเรียนทางโลกเป็นอันขาด ก็ตอบ เจ้าคุณพิมลเนี่ยที่ที่ขัดกันอันสำคัญนะครับเจ้าคุณพิมลพระจะต้องเรียนทางโลก เลยขัดกันนี่ทีนี้พระมาเรียนทางโลกแล้ว ทางธรรมก็ขาดไป แล้วเจ้าคุณพิมลธรรมอาจก็เป็นองค์องค์แรกเลยส่งให้พระไปเรียนอินเดียเลยครับ ไอ้คือเรื่องไปเรียนอินเดียเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อด้อย ไม่พิจารณาให้ให้ให้ชัด นี่ท่านส่งไปเรียนอินเดียเนี่ยบางมหาลัยอินเดียเนี่ย มันก็ช่วยครับ สอนเพื่อจะเอาสตังค์เท่านั้นเอง บางทีเป็นจบอินเดียมาได้เป็นด็อกเตอร์ออกมา ภาษาอังกฤษยังไม่รู้เลยครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการศึกษาก็ดีชีวิตก็ดีทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องใช้อุปายโกศลให้ใช้ใช้ใช้ชัดเจนในการเรียนการสอน นี่ทีหลังเนี่ยพอเราไปเรียนอินเดียมันมากเข้าก็ ไปเรียนอินเดียหลายแห่งเนี่ยก็ไม่ไม่ประพฤติพรหมจรรย์กันให้ไม่ให้ให้ให้มั่นคง
ครับ
ก็เลยไป ไปนอนกับสีกาไปอะไรต่างๆนี่มันเป็นมันนำ ความเสื่อมเสียมาให้มากกว่า เพราะเดิมทีเดียวเนี่ยเมื่อสมเด็จพระสังฆราชเจ้าหม่อมราชวงศ์ชื่นท่านเป็นใหญ่เป็นโตท่านเด็ดเด็ดขาดเลยครับ ท่านไม่ยอมให้พระไปเรียนเมืองนอกต่อเมื่อแน่ใจแล้วว่าไปเรียนเมืองนอกแล้วเนี่ยมีการดูแลพระให้ปกปกป้องรักษาพระวินัยได้มั่นคงท่านที่จะยอม
ครับ
พอตอนหลังไม่เน้นเรื่องนี้มันมันก็พลาดกันอันนี้พลาดทั้งมหามกุฏทั้งมหามหาจุฬาพลาดทั้งธรรมยุทธ์ทั้งมหานิกายเลยครับ เราเป็นเน้นปริมาณไม่ได้เน้นคุณภาพ
อืมครับอาจารย์ครับเมื่อตอนผมเริ่มสนใจพุทธศาสนานะฮะผมก็ได้อ่านหนังสือที่เป็นหนังสือแปลฮะของบัณฑิตที่จะจบปริญญาตรีมหามกุฏมหาจุฬาเขาจะแปลอย่างเช่นเรื่องแปลของริสเดวิดเรื่อง Buddhist India อย่างเงี้ยนะฮะแปลของแม็กซ์มูลเลอร์อะไรอย่างเงี้ย รวมไปถึงเรื่องของพุทธธรรมของท่านสมเด็จพระอประยุตโต ซึ่งท่านก็ไม่ได้ไปเรียนเมืองนอก คือหมายความว่าผมกำลังจะมองถามอาจารย์ว่าทำไมเมื่อก่อนเราก็ในแง่ของวิชาพุทธศาสนาในแง่ของพระวจนะเองในแง่ของศาสนากับสังคมหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันก็เจริญนะฮะแต่ทำไมเดี๋ยวนี้มันไม่มีผลงานอย่างนี้เป็นเพราะอะไร
ผมว่าประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ว่าเรา ภูมิใจ ในวัฒนธรรมดั้งเดิมของเราหรือเปล่า เจ้าคุณประยุทธ์เนี่ยสอบประโยคเก้าเป็นเณร รูปที่สองนะครับ
ครับ
รูปที่หนึ่งนี่เสถียรพงศ์ไปเรียนเคมบริดจ์เลยครับ
อืม
แต่ว่าเพลิดไปเห็นว่าเคมบริดจ์ดีกว่าเรา ก็เลยสึกออกไป เจ้าคุณประยุทธ์ท่านไม่เคยไปเรียนที่ไหนเลยแต่ท่านเห็นว่าการเรียนการสอนแบบดั้งเดิมของเราเป็นของวิเศษเพราะฉะนั้นท่าน มุ่งมั่นในการสอนการเรียนแบบดั้งเดิม จนสามารถผลิตงานที่วิเศษออกมาและไม่มีใครผลิตงานวิเศษได้ยิ่งกว่าเจ้าคุณประยุทธ์ พุทธธรรมนี่เป็นเล่มหนึ่งเป็นเป็นตัวอย่างชัดเจนเลยซึ่งเวลานี้มีแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วภาษาจีนแล้วภาษาอะไรเป็นเป็นสิ่งประเสริฐสุดที่เมืองไทยผลิตทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะหนึ่งท่านเห็นเลยครับว่ามนุษย์เราเนี่ยจะต้องกลับไปหาคุณธรรมดั้งเดิม
ครับ ครับ
เคารพคุณธรรมดั้งเดิม แล้วปรับปรุงคุณธรรมนั้น ไม่ใช่ทันสมัยให้นำสมัยได้ด้วย นี่ผมเห็นผมมองจากคุณประยุทธ์นะครับ
ครับ
แต่หลายท่านเนี่ยสอบประโยคเก้าได้ไม่แพ้จากคุณประยุทธ์ แต่รู้สึกว่า เพราะประโยคเก้าเราด้อยกว่าที่อื่นเขา ที่อื่นดีกว่านี่ประเด็นสำคัญอยู่นี่ครับ ต้องถ้าที่อื่นดีกว่าก็เสร็จเลย พระที่เรียนมหาจุฬารู้สึกเลยว่า ธรรมศาสตร์เขาดีกว่าจุฬาเขาดีกว่า
อืม
ถ้ารู้มีความ คิดแบบนี้พังเลยครับเราดูถูกตัวเราเองเนี่ยเป็นต้นเหตุแห่งความหายนะ
อืม
เราต้องไม่ดูถูกตัวเองแต่ไม่ใช่อ้าขาผวาปีกนะครับให้รู้จักว่าเรามีจุดเด่นจุดด้อยอะไรแล้วเข้าใจจุดเด่นจุดด้อยของเรา ฝึกจุดเด่นจุดด้อยนั้นให้เป็นตัวของเราเอง
ครับ
ซึ่งเจ้าคุณประยุทธ์ท่านทำ อย่าลืมนะครับท่านเป็นรองเลขาธิการมหาจุฬาลงกรณ์หลายปีเลยนะครับ ในขณะที่สมเด็จเกี่ยวเป็นเลขาธิการ แต่สมเด็จเกี่ยวก็ไม่สนใจเลยในมหาจุฬานะครับเพราะเราต้องต้องไม่ลืมว่ามหาจุฬานั้นถูกการเมืองกระแทกเอามากเลยครับ โดยเฉพาะสมเด็จพระสัมพยาท่านเล่นงานเจ้าคุณ อาจจนเจ้าคุณอาจต้องสึกต้องทิ้งไป มหาจุฬานี่เกือบจะเรียกว่าไม่มีผู้ผู้นำเลยครับ
อืม อืม
เจ้าคุณประยุทธ์เนี่ยท่านตอนนั้นเป็นเพียงพระมหาประยุทธ์นะครับ พระผู้น้อย แล้วก็คนไม่รู้จักแต่แต่ท่านตั้งใจสอนตั้งใจเรียนตั้งใจรู้ลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถือท่านเพราะว่าอยู่นี้ครับ สถาบันการศึกษาที่ไหนก็ตามถ้าเผื่อว่ามีบุคคล ซึ่งอุทิศตัวเพื่อสถาบันนั้น แล้วเข้าใจจุดเด่นจุดด้อยสถาบันปรับปรุงจุดเด่นจุดด้อยสถาบันให้เป็น ตัวตัวเองได้เนี่ยผมว่าสิ่งนี้ที่เจ้าคุณสมเด็จประยุทธ์ท่านทำเนี่ยไม่มีใครสู้ท่านได้เพราะท่าน อ่อนน้อมถ่อมตัวแต่ถ้าเข้าใจจุดเด่นจุดด้อยแล้วปรับปรุงจุดเด่นจุดด้อยนั้นให้เป็น สิ่ง ที่เรียกว่า วิเศษสุดสำหรับตัวเราเอง
ครับ อาจารย์ครับหนังสือที่ผมได้อ่านได้ศึกษาเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยฮะที่ไม่ใช่ไตรปิฎกแต่จะเรียกว่าอรรถกถาในรุ่นหลังๆอ่ะอย่างเช่นวิสุทธิมรรคของท่านพุทธโฆษาจารย์พุทธธรรมของท่านปอประยุตโตนะฮะ What the Buddha Taught ของท่านลาหุนนะฮะหรือล่าสุดนะที่อาจารย์แนะนำผมแล้วผมก็ไปอ่านก็คืออะไรที่ทำให้คุณไม่เป็นพุทธ อย่างเงี้ย
ครับ
คือ อรรถกถาแบบอย่างเงี้ยทำไมไม่เกิดขึ้นอีกในสังคมพุทธซึ่งมีมหาวิทยาลัยมีพระมีด็อกเตอร์เต็มไปหมดเนี่ยทำไมมันไม่เกิดผลงานอย่างนี้ครับอาจารย์
ก็ผมบอกแล้วไงครับ ถ้า เราไม่มั่นในตัวเราเองเราเนี่ย ไม่มั่น เราก็ไปแสวงหา ไปแสวงหาข้างนอก
ครับ
ข้างนอกเขาก็มีอะไรดีมีอะไรด้อยมีอะไร ถ้ารู้จักจับประเด็น มีอะไรจะดึงเข้ามาได้
ครับ
มหายานเขามีอะไรเด่นเขามีอะไรด้อยจะดึงเข้ามาวัชรยานเขามีอะไรเด่นเขามีอะไรด้อยถ้าจับประเด็นเหล่านี้ได้เนี่ยโอ้โห พระศาสนาก็จะเป็นหัวใจครับแม้เราจะเป็นฝ่ายบาลี เราก็รู้ว่า ฝ่ายมหายานเขามีอะไรเด่นมีอะไรด้อย ไม่จำเป็นต้องไปรังเกียจเขา ไม่จำเป็นต้องยกยอปอปั้นเขาแต่รู้ว่าอ๋ออันนี้เขาดีกว่าเรานะอันนี้เขาด้อยกว่าเรานะ ปรับประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันก็วิเศษสุดนะครับ
อืม
เพราะพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้เน้นว่าจะต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นให้ทุกอย่างให้ใช้สติใช้ปัญญา ตัดสิน โดยหลักกาลามสูตร
ครับที่ผมถามอาจารย์นี่ไม่ใช่อะไรหรอกฮะ <laughs> เพราะว่าผมเนี่ยก็ได้วิพากษ์วิจารณ์มจรมมรทั้งสองมหาวิทยาลัยว่าคุณภาพการศึกษาเนี่ยทำไมไม่ศึกษาแบบทางโลกทางธรรมให้เข้มแข็งนะฮะมีผลงานทางธรรมออกมาเหมือนกับทางโลกตอนนี้มีผลงานมีหนังสืออะไรมากมายมันก็ไม่มีนะฮะแล้วก็วิจารณ์ว่า พอจะมาเรียนทางทางโลกเขาเรียนอะไรอาจารย์ครุศาสตร์รัฐศาสตร์ใช่ไหมครับมจรมมรนะครับพอมาเรียนทางโลกก็ไม่เข้มแข็งเนี่ยประเด็นที่อาจารย์ได้ตอบเราไปก็คือประเด็นที่ผมอยากจะรู้นะแต่ตัวเองก็คิดและก็โต้ ตอบโต้ไปใน Facebook หลายครั้งเดี๋ยวท่านก็ติดตามอ่านก็แล้วกันนะฮะอาจารย์ครับถ้าจะให้มหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับหันกลับไป ในทางที่อาจารย์คิดว่าควรจะ ควรจะเป็นควรจะทำหน้าที่เนี่ยไม่ใช่อย่างนี้ออกมาก็มีแต่ปริมาณไม่มีคุณภาพอาจารย์คิดว่าควรจะทำอย่างไรครับ
กลับมาหลักเดิมเลยครับ การศึกษาต้องเป็นไตรสิกขา พระจะต้องเข้าใจเรื่องศีล เป็นที่น่าเสียดายนะพระสมัยนี้เรื่องศีลก็ไม่ไม่แม่นแม่นยำแล้ว
ครับ
ศีลคือ เรียนรู้ที่จะไม่เอาเปรียบตัวเองไม่เอาเปรียบผู้อื่น และต้องเข้าใจเรื่องสมาธิผู้ที่เรียนมหาจุฬามาคนไม่มีเวลาภาวนาเลยนะครับต้องภาวนาครับ จิตต้องแน่งแน่ง อย่าเป็นอย่าไปนึกถึงปริมาณนึกถึงคุณภาพ ถ้าจิตมั่นคงแข็งแรงแล้ว และเราชีวิตของเราเนี่ยเพื่อไม่เอาเปรียบผู้อื่นไม่เอาเปรียบตัวเอง จากนี้จากศีลจากสมาปัญญามันจะเกิดขึ้น ปัญญาคือจะมองเห็นว่าต่างๆเนี่ยเมื่อเราไม่มีความเห็นแก่ตัวหรือความเห็นแก่ตัวเราลดน้อยลงเราจะเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงนี่หัวใจของพระศาสนาหัวใจของการศึกษาถ้าจับประเด็นนี้ได้ไม่ว่าคุณจะเรียนมหาจุฬาจะเรียนแบบฝรั่งเรียนแบบไทยเรียนแบบอะไรแต่เอาศีลสมาธิปัญญาเป็นตัวหลักผมว่าเป็นไปรอด แต่พอพูดเรื่องนี้ผมว่าผมขอโทษนะครับ
อืม
หลายท่านไม่สนใจเลย นี่พูดถึงสมาธิท่านหาว่าเป็นเรื่อง เป็นเป็นเรื่องสำหรับ จะไปนิพพานอย่างเดียวเลย นิพพานนี่เป็นสิ่งประเสริฐสุด ไม่เป็นสิ่งที่เราจะต้องกลัวแต่นิพพานไม่ได้ไปตรงนู่น นิพพานเดี๋ยวนี้ก็ได้ครับ
อืม
ถ้าศีลของเราเนี่ยเข้าใจว่าศีลคือความเป็นปกติ และเมื่อจิตแน่วแน่ ไม่เห็นแก่ตัวมากเท่าไหร่ ก็เข้าถึงพระนิพพาน ความดับความเย็นได้เท่านั้นเองแล้วหัวใจการศึกษาอยู่ตรงนี้ครับ แต่ตอนนี้มหามหาวิทยาลัยสงฆ์ไม่เน้นเรื่องนี้เลยครับเน้นแต่อยากจะมีจะมีด็อกเตอร์มาเท่าไหร่ ดูสิจะสู้ธรรมศาสตร์ได้ไหมไม่ต้องพูดถึงธรรมศาสตร์ถึงจุฬาเนี่ยมองไปนู่นเลยครับเมืองนอกนู่น ผมว่าเนี่ย เป็นที่น่าเสียดาย ว่าไม่เคารพตัวเอง เป็นความประมาทข้อต้น แห่งความหายนะของมหาวิทยาลัยสงฆ์
อืมอาจารย์ครับ ทางการศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรมเราสามารถเถียงอาจารย์ได้ไหม
ปัญหาของการศึกษานะครับอยู่ตรงนี้ครับ อาจารย์ ต้องเป็นกัลยาณมิตรศิษย์ หมายความว่าอาจารย์ต้องฟังลูกศิษย์เรียนรู้จากลูกศิษย์เท่าที่ลูกศิษย์เรียนรู้จากอาจารย์ ไม่ใช่อาจารย์ตรัสรู้มาหมดครับอาจารย์ไปไหนนะยิ่งยิ่งเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ย โอ้อาจารย์ไปรู้ภาษาฝรั่งมาหน่อยโอ้โหโก้เก๋มากเลยโอ้ไปจบด็อกเตอร์มาจากอินเดียโก้เก๋มากเลยเพราะนี่อันตรายมากครับ ครูที่ดีคือครูที่ ฟังลูกศิษย์ ลูกศิษย์ที่ดีก็ เรียนจากครูครูเรียนจากลูกศิษย์นี่หัวใจของการศึกษาครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งประเสริฐสุดสำหรับมนุษย์ทุกคนเนี่ยคือกัลยาณมิตร ผมว่ากัลยาณมิตรขาดหายไปนะครับในวงการคณะสงฆ์ กัลยาณมิตรหมายความ อุปัชฌาย์ต้องฟังสัทธิวิหาริก อาจารย์ ต้องฟังลูกศิษย์ ฟังซึ่งกันและกันเรียนรู้จากกันและกันมันก็จะเกิดความงอกงามตักเตือนซึ่งกันและกัน
ครับ
เพราะมนุษย์เราเนี่ยถ้าตักเตือนซึ่งกันและกันได้เนี่ยคือหัวใจครับ เราต้องไม่ลืมนะครับพระเนี่ย ท่านลงโบสถ์ทุกปัก เพื่อตรวจเรื่องศีลให้แม่นยำ แต่ที่สำคัญที่สุดมันออกพรรษาไม่ต้องลงอุโบสถนะครับ มีการภาวนา ภาวนาคือการตักเตือนซึ่งกันและกันนะครับเป็นหัวใจศาสนาพุทธเลยครับแต่ตอนนี้ท่านภาวนาท่านทำเป็นรูปแบบนั้นเอง เอารูปแบบนั้นมาประยุกต์เป็นเป็นของจริง คือถ้าเผื่อว่ามนุษย์เราเนี่ยภาวนาตักเตือนซึ่งกันและกันได้อันนี้เป็นอันแรกของหัวใจของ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 การศึกษาเลย
ครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับท่านท่านผู้ชมครับผมมีประเด็นเรื่องที่อยากจะเรียนถามฟังความคิดเห็นให้อาจารย์ช่วยวิพากษ์วิจารณ์ผมนะฮะคือผมเพิ่งไปพูดเรื่องครูบาศรีวิชัยที่ลำพูนมา ผมก็ไปเล่าว่าครูบาศรีวิชัยเป็นนักต่อสู้ท่านยึดมั่นในพระธรรมวินัยท่านปฏิเสธเรื่องของพูดง่ายๆพรบคณะสงฆ์นะฮะสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้าและท่านก็ถูกจับ ตัวส่งกรุงเทพเนี่ยด้วยด้วยด้วยประเด็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีคณะกรรมการกลุ่มหนึ่งเขาพยายามจะผลักดันให้ครูบาเป็นบุคคลสำคัญของโลกผมก็บอกว่าก็บุคคลสำคัญของโลกก็ก็ดีก็ไม่ได้ผิดแต่ผมประเด็นคือว่าทำไมไม่เอาครูบาเป็นบุคคลสำคัญของล้านนาให้ได้เอาวันเกิดครูบาเป็นวันศรีวิชัยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไอ้ไอ้โลกนะขอเป็นระดับสองได้ไหมเอาระดับนี้ไว้ก่อนได้ไหมแล้วก็ชื่นชมการต่อสู้ครูบาแล้วก็ยึดมั่นในหลักการครูบาอันนี้ความคิดของผมอยากฟังความคิดเห็นของอาจารย์ฮะอาจารย์คิดเห็นยังไง
ประเด็นนี้ประเด็นเดียวกันเรื่องมหาจุฬา ถ้าเรามีปมด้อย เราต้องให้ใครคนมายกย่องเรา แล้วเราเห็นการยกย่องในเมืองไทยเนี่ยไม่ได้เรื่อง ศิลปินแห่งโชคแห่งชาติพรรคพวกทั้งนั้น เราเลยไปนึกว่ายูเนสโกมันวิเศษ ถ้ามันรับรองแล้วโอ้โหทั่วโลกเลย เราลืมไปครับยูเนสโกตอนนี้มันยกมันยกย่อง คนเลวร้ายแต่ละยูเนสโกมันก็ยกย่อง เพราะยูเนสโกมันยกย่องมันต้องผ่านจากยูเนสโกไทย ยูเนสโกไทยกระทรวงศึกษามันคุม ใครกระทรวงศึกษาเสนอไปมันมันรับทั้งนั้นครับเพราะเราตีประเด็นไม่ชัด ครูบาศรีวิชัยเนี่ยท่านเป็นพระ ที่ประเสริฐท่านเป็นพระที่แม่นยำในพระธรรมวินัย ท่านไม่ยอมให้อาณาจักรมาอยู่เหนือท่าน พระพุทธเจ้าตรัสว่าพระที่บวชสิบพรรษาแล้ว มีศีลาจารวัตรแม่นยำเป็นพระอุปัชฌาย์ได้ ในขณะที่รัฐไทยบอกไม่ได้อุปัชฌาย์ต้องต้องแต่งตั้ง ท่านจะเห็นอำนาจรัฐมันเหนืออำนาจของพระพุทธเจ้าไม่ได้ท่านถึงปฏิเสธ ถ้าเราเข้าใจนี้เราควรจะอุดหนุน ให้มีคนอย่างครูบาศรีวิชัยที่กล้าหาญไม่ยอมสยบยอมต่ออำนาจรัฐ ท่านต่อสู้กับอำนาจรัฐอย่างแยบคายอย่างกล้าหาญและไม่ได้ทำเฉพาะในแง่ต่อสู้เท่านั้นท่านสร้างสรรค์นะครับวัดวาอารามที่พังไปเนี่ยท่าน ท่านมาบูรณะปฏิสังขรณ์มากมาย แม้กระทั่งถนนขึ้นดอยสุเทพเนี่ยรัฐไม่มีทางสู้ได้ทำไม่ได้ ท่านทำได้ครับ ที่ท่านทำได้เนี่ยไม่ใช่ ความวิเศษมหัศจรรย์อะไรนะครับที่ท่านทำได้เพราะท่านมั่นคงในพระธรรมวินัยเพราะท่านทำประโยชน์เพื่อพหูชนมากกว่าตัวเองผู้คนก็เคารพนับถือท่านถ้าเราจับประเด็นนี้ได้แล้วเราควรจะฝึก พระเณรรุ่นใหม่ ให้เป็นอย่างครูบาศรีวิชัย ไอ้ยูเนสโกมันจะรับรองไม่รับรองมันไม่ใช่ประเด็นครับ เราไปนึกว่า ข้างนอกมันวิเศษข้างนอกมันวิเศษกับเราครับ ถ้าเรายกย่องคนของเราเอง ผมว่าทีหลังเนี่ยยูเนสโกมันต้องมันต้องมาหาเห็นเลยว่าเราวิเศษขนาดไหนเนี่ยตอนนี้ต้องการมากเลยจะต้องให้สากลรับรอง สากลก็เรื่องของสากลนะครับเราเรื่องของเรา เคารพตัวเราเองยกย่องของเราเอง ฝึกให้พระเณรรุ่นใหม่เป็นอย่างครูบาศรีวิชัยให้แม่นยำในพระธรรมวินัยและให้กล้าหาญไม่ให้รัฐ มาครอบงำพระศาสนาได้อันนี้ครับคือคุณวิเศษของครูบาศรีวิชัยถ้าทำอันนี้ได้เนี่ยเราจะ ยกย่องครูบาศรีวิชัยให้ถูกต้องในฐานะที่ท่านเป็น ครูบาในฐานะที่เป็น แบบอย่าง แห่งผู้ซึ่งเจริญพระธรรมวินัย อันสมควรแก่การเคารพนอบน้อม ตลอดไปชั่วกาลนาน
ฟังอาจารย์แล้ววันนี้ผมมีกำลังใจ ผมจะต่อสู้ต่อไปฮะให้มีวันศรีครูบาศรีวิชัยให้ได้นะฮะส่วนจะเป็นมร <laughs> เป็นบุคคลสำคัญของโลกอะไรค่อยว่ากันต่อไป ต้องเอาเรื่องนี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณอาจารย์มากครับที่กรุณาให้ให้ความให้ความรู้และความคิดเห็นแก่ผมนะขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคราวต่อไปเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องของผมคิดว่าประเด็นเรื่องของเนี่ยนะฮะศาสนาเนี่ยเดี๋ยวผมจะหยิบรวบรวมแล้วมาถามอาจารย์สุรักษ์นะฮะใครสนใจอยากจะให้ถามเรื่องอะไรส่งข้อมูลมานะฮะครับ
สวัสดีครับยินดีครับยินดีครับ ครับครับครับขอบคุณครับ